ก็จะเป็นรถขุด Giant ที บี หนึ่งสองศูนย์ นั่นเองนะครับสวัสดีครับพบกับผมบริษัท CNP Tractor เราคือเบอร์หนึ่งแห่งรถขุดแบคโฮเล็กแบคโฮเล็กครบจบที่เรา นึกถึงแบคโฮเล็กนึกถึง CNP Tractor ครับก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมเจ้า คูโบต้า เค เอช ศูนย์ สอง เจ็ด นะครับสำหรับคันนี้ได้ทำการจำหน่ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมและลูกค้าก็ขอซื้อบุ้งกีตัดบ่อเพิ่มนะครับ นี่นะครับผมเป็นรูอย่างนี้ครับ ทางร้านเราก็มีจำหน่ายนะครับ แล้วก็ลูกค้าได้ติดไรแยกเพิ่มด้วยนะครับ นี่นะครับผมไรแยกผมติดตั้งขึ้นให้ใหม่เลยนะครับ นี่ สามารถติดตั้งได้ทุกอย่างเลยนะครับ ทางบริษัท CNP Tractor ครับผมสำหรับวันนี้มีรถเข้าใหม่มาหนึ่งคันนะครับผม ก็จะเป็นรถขุด Giant ที บี หนึ่งสองศูนย์ นั่นเองนะครับทำไมผมถึงเรียกว่า Giant นะ มันก็คือแบรนด์ของทาเกชินั่นเองนะครับผม เครื่องจะเป็นเครื่องยันมานะครับ เหมือนทรง body มันเหมือนยันมาไปเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม ครับสำหรับคันนี้มาโดยแท็กยางมีใบมีดดันนะครับ บุ้งกีขุดขุดท่อประปาพวกนี้ได้เลยนะครับผม บุ้งกีขนาดเล็กนะครับผม เหมาะสำหรับงานเล็ก ๆ นะครับผม แล้วก็งานสวนต่างๆก็ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มีลาย piping ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้ครับผม เอวแน่นๆนะครับ บูชสลักแน่นๆเลยนะครับผม ครับเครื่องจะเป็นเครื่องของยันมาสามสูบนะครับสภาพเครื่องแห้งๆเลย ปั๊มก็แห้งๆเลยนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเรามาดูการใช้ไรแยกกันนะครับไรแยกจะอยู่ตรงนี้นะครับผมใช้เท้าเหยียบได้เลย คันเร่งจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็นี้จะเป็นใบมีดนะครับผมนี่ก็สวิงสวิงบูมนะครับ ครับสำหรับคันนี้ทางบริษัทเราได้ทำการเก็บระบบเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบูชสลักโน่นนี่นั่นเปลี่ยนถ่ายของเหลวต่างๆนะครับ คันนี้อึดถึกทนเหมือนใจแอนแน่นอนนะครับผม และพิเศษนะครับที่ผมจัดโปรโมชั่นไว้นะครับผม ผมมานำเสนอลูกค้าดีกว่านะครับ ว่าแพ็คคู่ยังไงถึงได้คุ้มกับลูกค้านะครับสำหรับคันนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็แพ็คคู่กับรถไถนะครับ เพิ่มอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็จะได้เงินรวมเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ได้ทั้งรถขุดแล้วก็ได้ทั้งรถไถเลยนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น ได้สองชิ้น และยังได้ของแถมอีกสองชิ้นโปรของวันวาเลนไทน์ผมด้วยนะครับ พวกเครื่องสูบน้ำเครื่องปั่นไฟจักรยานต่างๆนะครับ แล้วก็ยังจะได้ชุดประแจกระบอกอาจารย์บีซ่อมบำรุงด้วยครับสำหรับใครที่สนใจรถขุดเล็กสภาพดีเก่าญี่ปุ่นนะครับ สามารถมาดูรถได้ที่บริษัท CNP Tractor เรานะครับ ร้านจะตั้งอยู่ถนนบางนาตราดกม ยี่สิบสามครับตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ ทางร้านมีเลือกให้เลือกสรรเป็นร้อยคันเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อะไรก็ช่างนะ ไม่ว่าจะเป็นคูโบต้า ยันมาโกเบลโก หรือแบรนด์อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ เชิญชวนมาดูได้เลยนะครับ บริษัท CNP Tractor นะครับ